ก็ยายพวงอะสิแกมีเรื่องทุกข์ใจอะหลวงพ่อ
เรื่องผีหรือไงผีที่บ้านโชคดีอ่ะ ฉันมีลูกศิษย์อยู่คนหนึ่ง
มึงจะก่อร่างสร้างเวรเพื่อให้มันเกิดวิบากกับตัวมึงต่อไปทำไม
พวกมึงเข้ามาในที่ของกูมึงก็ต้องตาย
กลับมาพบกันอีกครั้งกับซีรีส์หนังผีที่ดีที่สุดของไทยอีกเรื่องอย่างบ้านโชคดีเดอะซีรีส์กับเรื่องราวในตอนสุดท้ายครับที่มีชื่อว่าหยุดวิบากกรรมที่เป็นการบอกเล่าเรื่องราวของตำนานผีร้ายอย่างผีเสาตกน้ำมันครับที่มันได้สิงสถิตในบ้านโชคดีหลังนี้มานานหลายปีมากๆก่อความเดือดร้อนให้กับผู้เช่าสารพัดสารเพที่ว่ากันว่าครับใครที่เคยมาพักที่บ้านหลังนี้ต่างก็มีจุดจบที่ไม่สวยเลยสักรายเดือดร้อนไปจนถึงยายพวงครับเจ้าของบ้านโชคดีหลังนี้ที่หลังๆมานี้นั้นที่บ้านโชคดีหลังนี้เนี่ยไม่มีใครกล้าเข้ามาเช่าพักที่บ้านโชคดีอีกต่อไปทีนี้แหละครับยายพวงจะต้องคิดแล้วว่าจะจัดการกับเจ้าผีเสาตกน้ำมันนี้ได้อย่างไรสวัสดีครับผมMORBLEทุกคนกำลังจะได้ฟังสรุปในเรื่องบ้านโชคดีเดอะซีรีส์ตอนหยุดวิบากกรรมตอนสุดท้ายกันแล้วครับสำหรับเพื่อนๆไหนชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ให้แอดมินคนละ1ไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับและถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วไปฟังกันเลยครับหนังได้เปิดเรื่องขึ้นมาต่อจากใน EP ที่ผ่านมาที่เราได้เห็นกันมาแล้วครับว่าบ้านโชคดีหลังนี้เนี่ยมีการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนผู้เช่าบ่อยมากแค่ไหนไม่ว่าใครที่มาอยู่ครับไม่เคยพบกับความสงบสุขที่แท้จริงนั่นก็เป็นเพราะว่าเจ้าผีเสาตกน้ำมันที่สิงสถิตอยู่ในบ้านหลังนี้นั่นเองครับในตอนแรกนั้นตำนานนี้เป็นเพียงแค่ที่กล่าวขานสำหรับคนในหมู่บ้านที่รู้กันไม่กี่คนเท่านั้นบางคนก็ไม่เชื่อด้วยซ้ำว่าตำนานนี้มีอยู่จริงแต่เมื่อหลายๆคนครับลองมองย้อนกลับไปดูปรากฏว่าผู้เช่าแต่ละคนนั้นต่างมีจุดจบที่ไม่สวยเลยสักรายทีนี้แหละครับจากคนที่เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างตอนนี้เรื่องมันกลับกลายเป็นว่าทุกคนครับมองเห็นเป็นเสียงเดียวกันเลยครับว่าบ้านโชคดีหลังนี้มันเป็นบ้านผีสิงจริงๆและเมื่อข่าวนี้ครับได้แพร่สะพัดออกไปเนี่ยไม่มีใครครับที่กล้ามาเช่าพักที่บ้านหลังนี้อีกต่อไปแน่นอนครับว่าเจ้าของบ้านโชคดีอย่างยายพวงก็เดือดร้อนใหญ่เลยสิครับเรียกได้ว่าค่าเช่าบ้านโชคดีหลังนี้เป็นอีกหนึ่งรายได้หลักของยายพวงแกเลยก็ว่าได้คืนปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไปครับยายพวงแกลำบากแน่ๆปัญหาในครั้งนี้เลยจำเป็นต้องจัดการอย่างเด็ดขาดโดยยายพวงครับได้เดินทางไปขอความช่วยเหลือกับพระอาจารย์ออสโดยตรงที่แกมีชื่อเสียงด้านไสยเวทอยู่บ้างซึ่งพระอาจารย์เนี่ยก็เห็นใจยายพวงนะครับอยากจะช่วยยายแกจริงแต่เนื่องด้วยเพศบรรพชิตของอาจารย์มันเลยไม่สมควรครับที่แกจะทำเรื่องแบบนี้ได้แต่ก็ใช่ว่าเรื่องนี้จะไร้ซึ่งทางออกเลยซะทีเดียวพระอาจารย์ออสครับได้แนะนำอาจารย์เหน่งอดีตลูกศิษย์มือหนึ่งครับคารวาสผู้เรืองวิชา ให้ช่วยไปปราบผีที่บ้านโชคดีแทนพระอาจารย์ และซึ่งเมื่ออาจารย์เหน่งได้ไปถึงเนี่ยแกก็ไม่รอช้าสิครับจัดตั้งทำพิธีในการไล่ผีเสาตกน้ำมันในทันทีครับแต่จะมีหรอที่มันนั้นจะยอมไปง่ายถ้าจะมาไล่กันถึงขนาดนี้เนี่ยงานนี้ครับคงต้องมีเจ็บตัวกันบ้างล่ะซึ่งอาจารย์เหน่งครับพยายามจะเจรจากับผีเสาตกน้ำมันก่อนว่าเจ้าอยู่ที่บ้านหลังนี้เนี่ยมันนานเกินไปแล้วยึดติดอยู่กับที่นี่ไม่ไปไหนจะก่อร่างสร้างเวรไปอีกทำไมจงไปสู่ภพภูมิที่ดีกว่าเถิดแต่เมื่อผีเสาตกน้ำมันได้ยินแบบนั้นเนี่ยเธอกลับไม่คิดงั้นสิครับที่นี่มันคือที่ของกูถ้ามึงไม่คิดจะมาเป็นบริวารของกูแล้วล่ะก็จงตายไปเสียทีนี้แหละครับต่างฝ่ายต่างเห็นไม่ตรงกันแบบนี้ศึกระหว่างหมอผีกับผีจึงเริ่มต้นขึ้นมาอย่างเป็นทางการอาจารย์เหน่งครับจะสามารถส่งผีเสาตกน้ำมันไปอยู่ภพภูมิที่ดีกว่านี้ได้หรือไม่ยายพวงครับจะสามารถกลับมาเปิดบ้านโชคดีหลังนี้ให้มีคนเช่าต่อได้หรือเปล่าส่วนจุดจบของตำนานผีรายนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปเราจะต้องไปติดตามชมกันต่อครับในบ้านโชคดีเดอะซีรีส์ในตอนที่มีชื่อว่าหยุดวิบากกรรมตอนสุดท้ายของซีรีส์นี้กันแล้วครับในวันเสาร์ที่ 5 มีนาคม 2565 เวลา 21:30 น.ทางช่องไทยรัฐทีวี 32 ที่บอกได้เลยครับว่าเรื่องนี้นั้นสนุกสมการรอคอยของเพื่อนๆกันอย่างแน่นอนยังไงก็รอติดตามชมกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วกระผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนกราบสวัสดีครับ
เขาอยู่ที่เสาตกน้ำมันต้นนี้มานานมากหลงยึดติดไม่ยอมไปไหน
ก็ยายพวงอะสิแกมีเรื่องทุกข์ใจอะหลวงพ่อ
เรื่องผีหรือไง ผีที่บ้านโชคดีอ่ะ ฉันมีลูกศิษย์อยู่คนหนึ่ง
อยู่เป็นบริวารรับใช้กูเสียที่นี่แหละ
มึงจะก่อร่างสร้างเวรเพื่อให้มันเกิดวิบากกับตัวมึงต่อไปทำไม
พวกมึงเข้ามาในที่ของกู มึงก็ต้องตาย